พี่ถามนิดนึงเราไปรับเชิญใช่หรือว่า ในเรื่องซองแดงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับพูดได้เนาะ
พูดได้
อ๋อครับ
มันออกมาแล้วมันออกมานี้แล้ว
โอเคโอเคครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเลยครับก็คือ หนังเรื่องแรกเลยครับผมดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานครับผมเพราะว่าเป็นค่ายที่ผมรู้สึกว่าใครๆก็อยากไปเล่นนะครับฝันผมก็คือผมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วหลายเรื่องนะครับก็ พอไปเจอการทำงานกับเขาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับทิงมากๆเพราะว่าปกติทิงจะถ่ายแต่ละครบ้างซีรีส์บ้างไงครับแล้วรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ดีๆของด้านอาชีพผมเลยครับ
เป็นละครลับอย่างนี้ถ้า
อืม
ใช่
อยู่
เป็นตัวละครลับ
ในเรื่อง
ใช่ ใช่ครับรับเลยเพราะว่าตอนที่ไป cast ได้เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดที่ไหน
จริงๆพอเราได้รับบทเป็นพี่ดินเราได้ไปดูเวอร์ชั่นเก่าไหมว่าตัวละครตรงนี้มันยังไงบ้าง
อ๋อไม่ครับคือพี่หมูพุ่มกับอะครับเขาบอกว่าเรื่องที่เอามารีเมคเนี่ยคือเขาพยายามแบบว่า ปรับบทด้วยครับเขาไม่อยากให้ผมมาอิงจากตัวนั้นมาเพราะว่าเหมือนแบบเขาปรับมาเยอะอยู่เพื่อที่จะแบบว่าอยากให้มันเหมือนเข้ากับวัฒนธรรมไทยด้วยแล้วก็แบบเข้ากับเรื่องที่เขากำลังมารีเมคด้วยไงครับก็เลยแบบว่าเขาก็จะมีการเวิร์กช็อปอย่างเดียวครับก็คือเหมือนไปทำ background ตัวละครแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกับพีพีกับบิวกินอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือเหมือนเป็นการปูเรื่องตัวเองใหม่หมดเลย background ตัวเองใหม่หมดเลยอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพีพีเพราะมันต้องมีรูปคู่ใช่ไหม
อืม
มันเป็นยังไงบ้างกับพีพี
เรียกว่าพีพีน่ารักครับ
เออ โดนตกไหม
ฮะ
โดนตกไหม
มันคู่กันในเรื่อง
ผมว่าพีพีนี่ คือเวลาอยู่ด้วยผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่ารักดีนะแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนในกองก็จะกวนๆบ้างแต่เขามีความรู้สึกที่เวลาอยู่ด้วยเขาจะแบบว่า คนนี้อยู่ด้วยแล้วโอเคสนุกดีแบบเหมือนจริงผมอะผู้ชายจ๋าๆเลยนะแบบอยู่ด้วยผมก็รู้สึกว่าแย่ชอบแย่กันแต่ส่วนใหญ่ผมจะโดนแกล้งนะครับส่วนบิวกินก็จะแบบว่า ก็คุยกันปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาแกล้งอะไรเราอ่ะ
ครับก็แย่ไปเรื่อยครับแบบว่าเหมือนบางทีผมนอนอยู่ก็ไปเรียกบอกให้คนอื่นไปเรียกผมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรอ
เขาแบบว่าเหมือนเขาบอกเขาไม่รู้จะทำอะไร
ถ้าเธอเราเหงาเนี่ยเรา
ก็เธอเราเหงา
ก็ไปนะ
ไม่ใช่แต่นั้นในกองพี่ก็คือเหมือนในกองแบบว่าบางทีเราถ่ายกันดึกไงแล้วแบบผมก็ชอบไปแอบนอนอยู่แต่ละที่แต่ละที่ไงครับเขาจะแบบเอ้ยเรียกมาคุยกันเรียกมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะ
อ๋อ
อืม
อยู่กันเป็นกลุ่มด้วยไงครับ
ก็คือเรียกมานั่งคุยเฉยแต่ไม่ได้เข้าฉาก
ไม่ได้เข้าอะพี่แล้วผมบางทีผมก็อีกนานด้วย
อ่า
เออ
ใช่ครับเขา
เออ
เหมือนเรียกมา
เรียกมาเล่นด้วยพี่
ละลายพฤติกรรม
อ่า
เรียกมาเล่นด้วยใช่ครับเรียกมา
อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่ะ
ดีใจไหมที่เราได้เป็นหนึ่งในผู้ชายของดีพี
<laughs> ก็ดีใจครับดีใจครับผมดีใจที่ได้ร่วมงานครับทั้งคู่เลยครับพีพีบิวกินครับ
เออ
รู้สึกไงบ้างว่าตอนที่เขาบอกว่าให้เป็น character พี่ดินเขาบีบมาเขาอยากได้แบบไหน
ตอนนั้นบีฟครับผมก็คือ ผมก็งงว่าผมต้องเล่นประมาณไหนผมก็ถามพี่หมูพี่หมูบอกว่าเหมือนแบบเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเหมือน อยากได้อะไรเรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะจะเอามาด้วยวิธีของเราในแบบที่เป็นการต้มตุ๋นการแบบทำให้รักการอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนให้เราอ่ะมีความคิดที่ทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในลึกๆอ่ะเขาก็เป็นตัวเทาๆตัวที่ผมเล่นก็คือเหมือนแบบ ทำไปเราก็ยังบางทีเราก็ยังมีรู้สึกว่าแบบว่าเอ็นดูเขาบ้างรู้สึกว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำไปบ้างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราจำเป็นเราก็เลยต้องทำสิ่งนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆเขาจำเป็นต้องบีบว่าต้องหล่อนะ อย่างเปิดประตูมามันคือหล่อเลยไง
ใช่เหรอไม่
มันเขาบีบให้หล่อไหมหรือว่าไง
เขาบีบคือฉากนั้นคือออกมาแบบว่าพี่ขอไงก็ได้แบบว่าเหมือนแว้นๆอ่ะออกมาแบบว่า
อ๋อ
แม่นแบนเราหล่อได้ขับมอเตอร์ไซค์อะไรก่อนยี่ห้อ
เพราะว่า ไม่คือเขาอะเพราะว่าในตอนที่เราปู background อะครับคือตอนที่ผมไปจีบพีพีในเรื่องอะครับเราอะจะเป็นแนวแบบว่าเหมือนผู้ดีแบบว่าเหมือนเราแบบมาจากที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าจริงๆอะพอเขามาเจอในมุมที่เราอะไม่ได้โชว์เขาแล้วในตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเงี้ยเขาอยากให้เห็นว่าเอ้ยอันเนี้ยชีวิตจริงๆของเรามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หล่อ แล้วจำเป็นมันต้องหล่อขนาดนั้นมาเพราะหลายคนไปดูมาแล้วบอกว่า
จริงเหรอ
มันหล่อเออ
มันหล่อตั้งแต่ใส่เสื้อกล้ามยันแบบโดนซ้อม
จริงเหรอ
เออ
ยังหล่อเลยโดนตบยังหล่อเลย
ผมยังไม่เห็นตัวเองเลยผมอยากเห็นเลย เออ
เออ
มีความสุขเลยเนาะพี่ เออ รู้สึกไงว่าเราเป็นหนึ่งในตัวละครลับแต่ทุกคนก็วีดวาด
ดีใจนะผมดีใจมากๆนะคือ
ทุกคนด้วย
มันต้องแบบว่า คือผมลุ้นอะเรื่องนี้ผมแบบตอนไป cast ผมก็อยากได้อะครับเพราะว่ามันเป็น เรียกว่า ก้าวสำคัญของผมแล้วกันแบบว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยผมได้ขยับเข้ามาเล่นหนังนะอย่างน้อยแบบว่าก็ได้ร่วมงานกับบริษัทที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเราดูมาอยากร่วมงานอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญของผมเหมือนกันครับดีใจมาก
แสดงว่าเราก็กดดันมากเลยกับก้าวนี้ของเรา
ๆโหกดดันพี่กดดันคือตอนแรกผมไป cast ผมก็กลัวว่าจะไม่ได้บ้างแล้วก็กลัวว่าแบบ จะเล่นดีไหมวะแบบอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบตอนเพราะว่าตอนผมไป cast อะมันตอนแรกๆคือผมเกร็งมากๆเลยพี่แบบเราไม่เคยเจอคนข้างนอกฮะปกติที่จะทำงานกับแบบว่า
ทีมอื่น
คนที่เรารู้จักชินๆซะส่วนใหญ่แบบผมอาจจะไปในงานนี้ซะแบบ7 คนผมอาจจะรู้จักประมาณ2 คน3 คนแต่ว่า
ไม่รู้จักใครเลย
ใน ใช่ครับแต่ว่าไปถึงตอนนั้นผมไม่รู้จักใครเลยทุกอย่างใหม่หมดเลยครับมันก็เป็นการที่เหมือนแบบผมออกจาก comfort ตัวเองด้วยครับ comfort zone ตัวเองด้วย
อันนี้คือ เขาจิ้มมาเลยว่าให้กระทิงไป cast หรือว่าไป cast
อ่ะ
ต้องไป cast ร่วมกับคนนี้
ปกติทุกคน
ก็ผมไม่ทราบเหมือนกันครับคือผมก็ไปเขาเรียกผมก็ไปอ่ะผมอ่านบทแล้วอ๋อโอเคเอ้ยผมอยากลองเล่นผมก็ไปแต่ผมไม่ทราบว่าเขา
เออ
cast ยังไงครับ
อืมก็ติดตามวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกใช่ไหมผมพูดได้ใช่ไหมเนี่ย
พูดไปแล้วพูดไปหมดแล้ว
โอเค โอเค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 
อ่ะกระทิงค่ะขออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสัญญาหน่อยตอนนี้สัญญาที่ช่องยังไงบ้าง
ครับ ครับเออผมก็ยังไปเตะบอลอยู่นะครับคือตอนนี้ผมก็ยังไปเตะบอลยังมีละครร่วมกันอยู่ครับผม ครับ
อันนี้ด้วยระยะเวลาเราบอกไหมคะว่าเหลืออีกมากน้อยขนาดไหน
คือระยะเวลาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าผมก็ยังร่วมงานอะไรกันปกติครับผมก็ยังไปงานบอลแล้วก็มีละครที่ถ่ายด้วยกันอยู่เรื่องหนึ่งครับ
กับแผน
แต่เรื่องสัญญานี่ผมยังไม่แน่ใจ
กับแผนกับช่องกับอะไรเงี้ยเรา passion เรายังเหมือนเดิมไหมกับ
ครับ
ไปต่อเหมือนเดิม
คือตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าประมาณไหนเพราะว่าคือทิงอ่ะตอนนี้ทิงก็วางแผนตัวเองมากกว่าครับวางแผนตัวเองกับผู้จัดการมากกว่าว่าเราวางตัวเองไปประมาณไหนปีนี้เราอยากทำอะไรกันบ้างเงี้ยครับผมก็ที่เหลือก็ผมว่าเรื่องอนาคตดีกว่าพี่ แต่ว่าผม happy ดีกับทุกคนครับผม
เออเหลือมากเหลือน้อยอันนี้คือ
ครับ
ยังตอบไม่ได้
ไม่รู้เลย
<laughs> ผมก็ไม่ทราบผมคือผมทำงานอย่างเดียวอะพี่เอาจริงๆแต่ว่าผมก็ยัง happy นะผมก็ปกตินะครับครับผม
เออ เพราะเห็น
มันเหมือนช่วงนี้แบบว่านักแสดง เริ่มแบบว่าผันไปเป็นฟรีแลนซ์กันเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ากระทิงเลยโดนจับตามองด้วยเรื่องนี้
อืมครับ ครับ อืม แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกตินะพี่เพราะว่าเหมือนทุกคนอ่ะเขาเดี๋ยวนี้ช่องมันเยอะนะพี่แบบมีทั้งแพลตฟอร์มมีทั้ง YouTube มีทั้งหลายอย่างผมว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่เปิดขึ้นเยอะครับมันเป็นเหมือน เป็นเรื่องปกติแล้วนะสำหรับสมัยเนี้ยครับผมว่าแล้วก็ทุกอย่างเขาก็ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบ มันกว้างขึ้นแล้วครับที่ทั้งช่องสามทั้งอะไรก็รู้สึกว่าเปิดกว้างขึ้นเยอะมาก
ก็คือให้โอกาสเราสามารถไปร่วมงานได้ในกรณีที่เราแบบพูดคุยตกลงกับทางช่องเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับคือเดี๋ยวนี้เห็นช่องก็บอกว่าไปได้นะครับครับผม
อันนี้ก็คือส่วนตัวแบบว่าอยากจะมี plan ว่าอยากลองเหมือนเมื่อกี้บอกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการออกจาก comfort zone ตัวเองอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ไหม
อืมคือถ้าถามทิงไม่ได้มองว่าเรื่องฟรีแลนซ์หรืออะไรไงครับผมแค่มองว่าทิงอยากไปทำงานในด้านอาชีพตัวเองมากกว่าแบบว่าในความหลากหลายด้านอาชีพแบบทิงอยากลองเล่นซีรีส์ดูบ้างเล่นหนังดูบ้างเล่นแบบบทบาทที่ผมไม่เคยรับบ้างอะไรเงี้ยครับที่แบบว่าท้าทายกับด้านอาชีพนักแสดงตัวเองมากกว่าครับแต่ว่าเรื่องอื่นผมไม่ได้คิดนะครับ
แล้วกระทิงถ้ากระทิงต้องเล่นวายกระทิงเล่นมา
เออ
ปฏิเสธอย่างเดียวเลย
มันไม่แนวทิงอะพี่คือ ทิงบอกไม่ถูกอะครับคือทิงอะมองตัวเองว่าแบบผมอยากเป็นเหมือนนักแสดงที่แบบว่า เล่นบทบาทที่มันแปลกๆท้าทายอะไร
เออ
นี่ไงก็แปลกแล้วนี่ไง
อย่างนี้นะ มันไม่แปลกวายมันไม่แปลกวายคนเล่นเนี่ยมันมีคนเล่นอยู่
เออ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อย่างตอนมีนเขายังเล่นเลยถ้าเราเล่นคู่กับมีนเรามาถ้าต้องเป็นมีนอ่ะ
เออ
ถ้าเล่นคู่กับมีไม่เล่น
แล้วเล่นคู่กับใคร
อ๋อแสดงคนอื่นเล่น
ไม่
ทำไมยังยืนยัน
เล่นคู่กับใคร
ไม่
คำตอบเดิมเหรอ
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่ผมคือทิงกับไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนไงแบบ แต่ผมมองเป็นเหมือนแบบว่าทิงอะส่วนตัวตัวเองอะทิงมองเป็นเรื่องนะทิงไม่ได้แบบว่าอันนี้วายอันนี้ยูริอะไรแบบทิงมองแค่ว่าแบบถ้าสมมติมีคนส่งบทให้ทิงใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าผมอ่านเนี่ยแล้วทิงชอบต่อให้มันเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทิงรู้สึกว่าเฮ้ยบทที่เขาส่งมามันแบบเราอยากเล่นอะใจเราได้อะผมก็รับครับ
แต่ถ้าคู่กับมีนไม่เล่น
ไม่แต่
ถ้าเห็นไอ้มีนก็ไม่เล่นถ้าเป็นวายไม่เอา
แต่เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว moment มันเกิดอะ moment มันเกิดเคมีมันได้เราปฏิเสธตรงนี้มัน
อ่า ก็ปล่อยอย่างนั้นไปดีกว่าพี่
ไปเบอร์หรอ
ปล่อยไม่ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของนั้นไป
แต่เดี๋ยวนี้มันมีซีรีส์มิตรภาพของเพื่อนนะคะ
เออ
อันนั้นอะ
ก็ให้คนดูแบบไป
จินไปเอง
จิน
เออ
ถ้าอย่างที่พี่พูดอะได้
เออ
ถ้าอย่างนั้นได้
ก็คือได้กับมีนอย่างเงี้ยหมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงอะไรนะ
แต่ไม่แต่ถ้ามี
เล่น
love scene กับมีนไม่เอา
คือผมต้องใช้ความคิดเยอะ
เออ
คือถ้าเป็นแนว friendship อันนี้เอาที่ผมเข้าใจถ้าเป็นแนวแบบ
เออ
friendship นะแบบว่าเป็นแนวเพื่อนๆกันเป็นความสัมพันธ์เพื่อนเงี้ย
เออ
แล้วปล่อยเขาจิ้นไปเองเงี้ยผมได้เรื่อง
เออ เออ
แต่ตอนนี้
แบบ
เขา ship เรากับมีนนะเรายังเก่งอยู่นะเพราะว่าเนี่ยล่าสุดที่สัมไปหลังนั้นก็คือมีการโอบกันมีการ
เออ
ไม่คือการโอบกันมันเป็นเรื่องปกติของผมกับมีนอยู่แล้ว
มีหนึ่งแน่นอน
ผมอยากให้มีนมาช่วยเลย ผมบอกน้องว่าช่วงนี้สัมภาษณ์แบบ
เออ
เวลาพูดไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ย ใช่ปะวะพูดไปใช่ปะวะมีนบอกพี่ต้องฟังดีๆนะเวลาเขาพูดมันมีศัพท์เยอะนะอะไร
เออ เออ
มีนบีบมาแล้วครับ
แล้วมีเขินไหมที่ตอบคำถามเมื่อกี้มีรู้สึกเขินบ้างไหมคะพอเราถามถึงมี
จริง
รู้สึกเวลาพี่เขาถามผม
โดนจับจิ้น
เนี่ยเห็นไหม
รู้สึกว่า มันเหมือนคำถามมันไปได้สองทาง
มันเล่นได้
ปกติไม่เคยขนาดนี้วิเคราะห์คำถามทำไมวันนี้วิเคราะห์
แบบ วันนี้ผมต้องตั้งใจกว่าเดิม
ไม่อย่างก่อนหน้านี้คนก็ไปดูก็ไปกรี๊ดแล้วแต่พอมันเริ่ม ship กันมากขึ้นเวลาคนไปกรี๊ดเขาแบบเราอยู่ moment คู่กันมันมีเขินมีสะดุดมากำลังจะโยนลูกบาส
ไม่มีถ้าเวลาเล่นบาสมีนก็เป็นทิงก็เป็นถ้าเวลาเล่นบาสก็คือเราอ่ะ เป็นคนที่แบบเหมือนตอนแรกเวลาเราเล่นอ่ะเราจะแบบว่าเอ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแต่พอคนเราผมว่านักกีฬาทุกคนเป็นนะพี่พอ feel มันมามันเอาจริงมันไม่มีใครมานั่งเล่นแบบแอะแอะแอะไม่มีอ่ะโดนด่าตายเลยพี่จริงๆ
ถ้าสมมติในซีรีส์วายมันจะต้องมีแบบว่าคู่ ship เป็นพระเอกนายเอกอะสมมตินะเราจะเป็นทิงมีนหรือมีนทิง
อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
ก็คือข้างหน้าคือพระเอกข้างหลังคือนายเอก
เหรอ
นายเอกก็คือนางเอกกระทิงคิดว่ากระทิงอยากเป็นพระเอกหรือนายเอก
เราจะเป็นนายหรือเป็นนาง
โอ้โห เดี๋ยวขอคิดแล้วตอบอีกทีได้ไหม
เออ
งานหน้าเลยเดี๋ยวผมตอบเลย
ให้เรากันบ้าง
เดี๋ยวงานหน้าเลยที่มาตอบ
งานหน้าต้องเล่นด้วยกันแล้วนะ
เดี๋ยวผมไปถามน้องก่อนว่ามันต้องทำยังไงอะไร
อ่ะขอ อากาศขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์และคนจับตามองความสัมพันธ์กับกระปุกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ได้เลยครับ ครับผม ครับ
เพราะ
ครับผมก็
ว่าเราโสดแล้ว
เออยังไงคะเนี่ย
จริงหรือเปล่า
คือ ให้ผมตอบยังไงดีอ่ะก็
อัปเดตสถานะ
ตอนนี้ก็ ผมว่ายังก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวผมค่อยพูดดีกว่าครับครับ
ฮะ
หมายถึงยังไง
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยเอาเรื่องส่วนตัวดีกว่าพี่เดี๋ยวก่อนดีกว่าเอาเรื่องอื่นดีกว่า ผมไม่ค่อยชินเรื่องพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
ยัง happy ดีไหมคะแค่นี้พอ
ยัง happy ดีไหมอุ้ยเดี๋ยวค่อยตอบเลย
อืม
คนโฟกัสว่าเหมือนตอนวันเกิดก็ไม่โพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ ไม่อวยพรอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ เฮ้ยวันเกิดก็อวยพรอยู่นะครับวันเกิดก็อวยพร
ก็คือโฟกัสงาน
อุ้ยทำไมเงียบอ่ะ
ก็คือตอนนี้โฟกัสงานอย่างเดียว
ใช่ครับก็ช่วงนี้ผมก็ทำงานอย่างเดียวครับพี่เพราะว่าปีนี้คุยกับผู้จัดการไว้อยากทำหลายๆอย่างอยู่ครับก็เลยคิดว่า ผมก็ช่วงนี้ก็เลยไปทางงานอย่างเดียวไงครับพี่
เออทั้งคู่ด้วยหรือเปล่า
ครับผม
มันก็
โอ้ยทำไมเงียบ
มันก็พูดยาก
ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
เขาวิเคราะห์คำถาม
ครับใช่
อามา
ไม่รู้